ขวดนี้ตั้งผมจะซื้อทหารของเล่นให้น้องคือทหารจิ๋วนั่นแหละ เออไม่ตั้ง ข้อเดิมไม่ตั้ง
ไปอย่าทิ้งนะ
โอเคไม่ตั้ง
ไอ้ก็อยากให้
ไม่ตั้งอุ๊ยจน พังไหมน่ะ
เอามาหก เอามาหก เอามาหก
โอ้เกือบ
รีบแต่งตัวให้เสร็จนะ ไม่ใช่มาพามไปพามมาแล้วชุดกางเกงในอ่ะ
ยังไง
เอาใหม่ถ้าขวดนี้ตั้งผมต้องซื้อทหารจิ๋วให้น้อง
อยากได้ทหารจิ๋ว
เย้ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วยไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วย ถ้าใครไม่รู้ว่าทหารจิ๋ว ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าทหารจิ๋วเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แป๊บนึง ขอซื้อให้ตั้งก่อน เอาไฟ มาเร็ว โอ้ย รอบนี้ถ้า มันไม่ตั้งผมต้องซื้อทหารจิ๋วให้น้อง เย้ โอ้ย ต้องซื้อให้น้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันจะตั้งอะ เอาใหม่มันโดนคีย์บอร์ด ถ้ารอบนี้ตั้งต้องซื้อทหารจิ๋วให้น้อง ไม่ตั้งหรอกเว้ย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 ไม่ตั้งหรอกเว้ยเว้ยเว้ยไม่ตั้งหรอกเว้ย นะ มันตั้งที่ไหนได้โยนสูงขนาดนั้น
นี่แล้วจะทำทำไม
ครูกลางมันสั่ง
ไม่ได้สั่ง
สั่ง
ตอนไหน มา
เลิกเล่นอะไรติดมาติดสั่งได้แล้วนะ
สอง นี่ครับตั้ง ตั้งครับแต่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า เป็นยังไง ครับว่าลูกทหารจิ๋วมันเป็นยังไง นั่นแหละ จะไปซื้อให้น้อง นั่นแหละ บ๊ายบาย